สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ ยายจิ๋วกะห่างหายการเฮ็ดน้ำปั่นให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะว่าง กะเลยสิมาชงชานมเย็นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ชานมเย็นก็คือชาที่เป็นสีส้มๆเนาะพี่น้อง ชงมาแล้วเป็นสีส้มๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาลงมือกันเลยจ้ะ ขั้นแรกเนาะ เฮาก็มีส่วนผสมก็คือชาตรามือพี่น้อง ชาสีแดงเนาะ ชาตรามือเนาะค่ะเนาะ หอมๆค่ะยี่ห้อนี้ นมข้น 30 มิลลิลิตร น้ำเชื่อม 40 มิลลิลิตรเนาะ แล้วก็ครีมเทียม พี่น้อง ครีมเทียมเนาะ 1 ช้อนโต๊ะ บาดนี้ก็เป็นหยัง ส่วนผสมนี่ก็คือยายจิ๋วสิเฮ็ดสำหรับแก้ว 20 บาทเนาะค่ะ 20 บาทคือยายจิ๋วสิใส่ 20 ออนซ์เนาะค่ะเนาะ จ้ะ มาลงมือกันเลยค่ะบาดนี้ ขั้นแรกเฮาก็ใส่ชาแดงเนาะ ยายจิ๋วสิใส่อยู่ 2 ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง สิเอาประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้เฮาก็ใส่น้ำร้อนลงไป น้ำร้อนนี่ต้องเดือดจัดๆเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปให้ท่วมใบชาเนาะพี่น้อง เฮาก็คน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 พี่น้อง ให้ใบชาเขาละลายออกมาเนาะ โอ้ย หอมพี่น้อง หอมหอม ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ เครื่องดื่มชนิดนี้เป็นที่นิยมเนาะพี่น้องเนาะ สูตรก็อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่ายายจิ๋วเฮ็ดสูตรนี้แล้วมันสิหวานมันเนาะพี่น้องเนาะ หวานพอดีมันพอดีเนาะค่ะ วันนี้หลังจากเฮาก็ชงแล้วแล้วเนาะ ชงแล้วแล้วได้ที่แล้วแล้ว บัดนี้เฮามากรองเลยพี่น้อง มากรองนะคะเนาะ เฮาก็สิมีแนวกรองเนาะพี่น้องเนาะ แนวกรองของเฮาเนาะค่ะเนาะ เทลงไปเลยค่ะ โอ้ย ซิ่งรถขนาดเลย เด็กน้อยวัยรุ่น บัดนี้ หลังจากเฮาเทลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็ได้น้ำชามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ครีมเทียม ครีมเทียมเฮาก็ใส่น้ำร้อน ละลายน้ำร้อนลงไปค่ะ อันนี้เทลงเลยค่ะ น้ำเชื่อมเนาะพี่น้อง เชื่อมก็เทลงเลยค่ะ นมข้น ผสมเข้ากันเลยนะคะเนาะ เทลง เทลงเลยค่ะ บาดนี้ แก้ว 20 บาทเนาะ มันเป็น 20 ออนซ์พี่น้อง เฮาสิกะน้ำให้พอดีจั่งใด ให้เบิ่งตรงนี้นะคะพี่น้อง สิให้เบิ่งตรงนี้พี่น้อง ยายจิ๋วสิ เห็นบ่ค่ะ 200 มิลลิลิตร มันสิขาดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็เติมน้ำร้อนลงไปอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ คือว่ามันขาด 200 มิลลิลิตรเท่าใด เฮาก็เติมลงไปเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้า 200 มิลลิลิตรปุ๊บนี่มันสิได้แก้วหนึ่งพอดีเนาะพี่น้อง อ่ะ หลังจากที่เฮาคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผสมที่เฮาผสมทั้งหมดนี่ เฮาใส่ทุกอย่างเนาะ หลังจากเฮาก็เติมน้ำให้มันถึง 200 เนาะพี่น้อง เฮาก็ตักน้ำแข็ง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเฮาก็สิตักลักษณะแบบนี้เนาะ ให้พุ้นๆ จักหน่อย เพราะว่าเขาสิยุบตัวลงเนาะค่ะเนาะ โอเคเลยค่ะ เทเลยบัดนี้ เทเลยค่ะ อ่ะ พอดีเลยพี่น้อง เห็นบ่คะจ๊ะ เห็นเนาะ สิพอดีพี่น้อง พอดีสำหรับแก้ว 20 ออนซ์เนาะค่ะ เฮาก็ปิดฝาเลย พร้อมขายพร้อมดื่ม เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ฮิตมาก หน้าร้อนเนาะพี่น้อง เป็นเครื่องดื่มที่ทุกคนสิชอบ สูตรนี้สิหอมหวานมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้า เอามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อจ้าเด้อ มาชงชานมเย็นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า